ในวันที่เราอยากหลีกหนีความวุ่นวาย ผ่อนคลายใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆ ไม่เร่งรีบ จิแก๊บพาเที่ยว พาไปโรดทริป 2 วัน 1 คืน ที่จังหวัดราชบุรี เมืองรองที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ เริ่มต้นด้วยการไปชมมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ได้รับรางวัลจากยูเนสโก อย่างหนังใหญ่ เป็นศิลปะบนแผ่นหนังวัวและหนังควาย ที่มาตอกและฉลุลาย ที่พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอน ในทุกวันเสาร์อาทิตย์ จะมีการแสดงหนังใหญ่จากคนในชุมชน สินค้าของชุมชนวัดขนอนน่ารักเชียวค่ะ มาถึงราชบุรีต้องนึกถึงโอ่งมังกร พามาเที่ยวโรงโอ่งมังกรเก็บน้ำในอดีต ที่ตอนนี้เป็นโรงงานเซรามิกเถ้าฮงไถ่ มีเซรามิกหลากหลายสีสันให้ได้ถ่ายรูป และมีคาเฟ่ให้ได้นั่งพักผ่อน สัมผัสความสงบและเรียบง่ายกันต่อ กับจุดที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาที่ภูผาแรดได้นั่งพักผ่อนแบบไม่รีบร้อนก็ดีเหมือนกันนะ การได้พาตัวเองมาอยู่กับธรรมชาติ เป็นสิ่งหนึ่งที่ฮีลใจในอุทยานหินเขางูได้ดีจริงๆ หยุดพักจากโทรศัพท์ไปใช้ชีวิตกับสิ่งรอบตัว กินชาบูหลักร้อย ชมวิวหลักล้านของอุทยาน เป็นมื้อเย็นที่เต็มอิ่มมากๆ และคืนนี้ขอพักที่หมู่บ้านห้วยน้ำใส ที่ห้วยน้ำใสแคมป์2 นอนเต็นท์กระโจม รับลมธรรมชาติแบบไม่เปิดแอร์ เช้าวันใหม่ ตื่นไปตักบาตรตามวัฒนธรรมของชาวไทยเชื้อสายมอญ ไปใส่ชุดชาวมอญ เดินพูดคุยกับน้องๆในตลาด ชิลๆ slow life แบบไม่รีบร้อน ปิดท้ายทริปด้วยตลาดโอ๊ะป่อย ด้านหน้าเป็นซุ้มคังด้ง เครื่องรางของชาวกะเหรี่ยงสวยเลยค่ะ ด้านในมีขายอาหารและสินค้าพื้นบ้าน โดยที่นี่จะใช้วัสดุจากธรรมชาติ เป็นการรักโลกได้ดีมากๆเลย เวลา 2 วัน 1 คืนได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว การได้พาตัวเองออกมาพักผ่อน อยู่กับธรรมชาติที่สงบแบบนี้ ก็ดีเหมือนกันนะ